ถ้าใครกำลังมองหาจุดฟาร์มดีๆในเกม Harry Awakened มีหลายสถานที่ในการฟาร์มและหาไอเทมที่ได้จากการเล่นกิจกรรมหรือผ่านด่านนั้นๆครับ ซึ่งมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ เริ่มแรกเนี่ยเราก็มาดูที่ตัวโรงเรียนนะ มันก็จะมีเรื่องของ พี วี พี ในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะได้รับทั้งตัวเพชร กุญแจเงิน กุญแจทองต่างๆ ได้จากการเล่น พี วี พี ทั้งโซโล่และก็ดูโอเลยนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมด้วยครับ สามารถเข้าไปร่วมเพื่อรับของรางวัลมากขึ้นด้วยนะ ในส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นคลาสเรียน ใครที่ชอบเรียนนะ ชอบทำกิจกรรม ไม่ควรพลาดในส่วนกิจกรรมอันนี้ที่ได้รับของรางวัลเลยนะ เพราะว่าในส่วนนี้เนี่ยเราจะได้รับทองเยอะมากๆเลยนะ แต่ว่ามันก็จะต้องเล่นเยอะเหมือนกันครับ ในส่วนของการเรียนเนี่ยให้ได้ สิบ ครั้ง และยังมีจุดฟาร์มกิจกรรมอีกนะ ก็คือการเต้นนั่นเอง ใครที่เคยเต้นแล้วจะได้รับตั๋วตัวนี้เนี่ย เราสามารถนำไปแลกแทนพวก gem หรือว่าเงินได้นะ ก็คือเราเอาไปแลกเสื้อผ้าหน้าผม ก็สามารถใช้ตั๋วเนี่ยทำการแลกออกมาได้เลยนะ และส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของตัวป่าอาทรนะครับ หรือป่าอรวนป่าอรเวง ซึ่งป่าเหล่านี้ครับเป็นจุดฟาร์มที่ดีมากๆในการฟาร์มเงิน ฟาร์มเพชรต่างๆ และหาวิญญาณที่จะมาสนับสนุนให้กับเราในการเล่นนะ และส่วนสำคัญเลยของการเล่นกิจกรรมเนี่ยเราจะต้องทำการเช็คหน้านี้นะ มันจะมีกิจกรรมบอกใหม่ๆ แล้วก็กิจกรรมที่เรากำลังทำอยู่ว่า เอ๊ะ ตอนนี้เนี่ยเราทำไปถึงตรงไหนแล้ว เราจะได้มารับไอเทมหรือของรางวัลต่างๆครับ ในส่วนของการเล่นเนี่ยต้องบอกครับว่าในแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีความยากความง่ายแตกต่างกันไป ซึ่งอันนี้เราก็สามารถที่จะผ่านภารกิจต่างๆได้จากการเล่น ไม่ว่าจะเป็นคลาสแบบนี้ครับ ห้า วัน ในการเรียนถ้าเกิดเราสะสมครบเนี่ยก็จะได้เลย หรือว่าจะเป็นการเรียนในส่วนของคลาสนี้ให้ครบ ห้า รอบนะครับ หรือว่าเป็นการประจนภัยป่าแบบทีมนะ ในส่วนภารกิจที่ผ่านแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกนะ ในส่วนข้างบนเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราเล่นสะสมไปเรื่อยๆใช่ไหมมันก็จะปลดล็อกครับ เป็นกุญแจทอง เป็นของต่างๆ แล้วก็ drop มาเรื่อยๆนะ แล้วก็ในส่วนของ Daily เนี่ยก็จะเป็น quest รายวัน ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็สามารถกด go ไปเล่นได้เลยนะ ต่อมาก็จะเป็นโหมด Story ครับ ที่เราสามารถเล่นได้ประจำอยู่แล้วเนาะ ก็คือเล่นผ่านในส่วนของเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ เราก็จะได้รับเป็นกุญแจแดงด้วยนะ คือเราสามารถกดเข้ามารับได้โดยการผ่านด่านเป็นเส้นทางเดินไปเรื่อยๆครับ จนถึง section ที่ หนึ่งขีดสอง แล้วก็ในส่วนของตัวของรางวัลเนี่ยยังมีอีกมากมายให้เราเข้าร่วมในกิจกรรมนะ อย่างนี้เนี่ยก็มาใหม่ครับ จะเป็นส่วนของ พี พี เราก็จะได้การ์ด random มากขึ้นนะครับ แปลว่าเรายิ่งเล่นมากขึ้น เราก็ยิ่งได้รับการ์ดมากขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรม Classroom นะครับ ที่เข้าไปเรียนเนี่ย เราก็จะได้รับเป็นของรางวัลกลับมาเป็นกุญแจเป็นเงินครับ แล้วก็อันนี้ให้ทำตอนต้นเกมครับ ก็คือตอนแรกเลย คือตัวเงินเนี่ยถ้าถามว่าฟาร์มง่ายสุดเนี่ยฟาร์มที่ไหนครับ ก็คือป่านั่นเอง แล้วก็อย่าลืมเข้ามากดตรงส่วนของของรางวัลพิเศษที่เป็น pass ด้วยนะ ตัว Magic Pass เนี่ยกดฟรีได้นะ สายฟรีก็กดได้ แต่ว่ามันจะไม่ได้รับไอเทมใหญ่นั่นเอง สำหรับใครที่ต้องการนะไอเทมใหญ่เลยเนี่ยจะต้องทำการอัพพาส แต่ว่าถ้าเกิดว่าอัพแล้วเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากสะสมเลเวล สมมุติเราอยากสะสมเลเวลเราก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆจนครบเลเวลเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ ห้าสิบ แบบนี้ครับถึงจะได้เนาะ แต่ถ้าเกิดเราปลดล็อกอันนี้เลยเราก็จะได้โบนัสพิเศษเห็นไหมครับ ได้อันนี้มาเลยนะ ใครที่แบบว่าขี้เกียจเล่นเนี่ยกดปั้งเดียวจบเลยใช้เงินแก้ปัญหาแบบนี้ครับ ก็ได้นะ แต่ว่าส่วนตัวมองว่า หกเก้าเก้า เนี่ยเท่ากับ ซื้อเพชรได้ ได้ระดับหนึ่งเลยนะ เออ อันนี้มันก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยมองว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ อืม จุดฟาร์มที่ดีที่สุดนะในการหาทองเนี่ยหรือหาเงินนะก็คือป่านั่นเอง เราสามารถลงป่าแล้วก็ไปที่รถเนี่ยมันจะมีการเก็บของรางวัลให้กับเราครับ เหมือนคล้ายๆกับว่าฟาร์มขุดไปเรื่อยๆให้กับเราไปก่อนอะไรอย่างนี้ครับ โดยรถเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำงานของมันเอง แล้วก็ในส่วนของของรางวัลเนี่ยเราจะต้องทำการเล่นในด่านนั้นๆครับ ยิ่งผ่านเลเวลสูงครับ ของรางวัลที่เราได้เนี่ยก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนะ อ่ะ เราก็มาดูที่ป่าวิญญาณตรงนี้กันครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราจะต้องทำการต่อสู้กับบอส ตอนนี้เนี่ยผมใช้วิญญาณเฮอร์ไมโอนี่ครับ มีความสามารถพิเศษในการลด เอ็ม พี การใช้งานหรือค่าไล่ลงนั่นเองครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้มานาได้เยอะขึ้นหรือได้รัวขึ้นนั่นเอง อ่า นี่เป็นการต่อสู้ที่แบบง่ายๆนะครับ เห็นไหม โอ้ มีล้มด้วย มีล้มด้วย ซัดดิครับ รออะไร โอ้โห กว้างเกิน แต่ว่ายังไม่โดนนะ แล้วก็ยังไม่แรงพอครับ ถ้าแรงพอเราก็อาจจะตายได้ครับ ซัดไปเลย เราก็ต้องสู้ครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป มันใกล้ตายแล้ว มันใกล้ตายแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โจมตี โอ้ มันล้มอีกแล้ว ถ้าล้มแล้วก็ต้องตืบซ้ำสิครับ รออะไร นี่ไง เฮ้ย จัดการ อ่า ชนะไปแล้ว ลุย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  เล่นผ่านมาบอสตัวที่สองครับ เลเวลแปด ซึ่งก็ยังไม่เก่งมากครับ คิดว่าน่าจะประมาณเลเวลสิบกว่าๆเนี่ย ก็จะเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆนะ โอเค จัดการมันได้แล้วนะครับ เราก็เตรียมรับของรางวัล ตัววิญญาณเนี่ยที่เราได้รับมาก็จะเป็น New Commander ครับ ซึ่งเขามีความสามารถในการที่จะลดในส่วนของตัว เอ็ม พี ที่จะใช้ skill เลยนะ ก็คือมันมีโอกาสที่จะได้เป็นเหมือนกับตัวการ์ดค่าไล่หนึ่งครับ ที่เป็นนิ้วเนี่ยที่เขาใช้นะ สามารถที่จะไล่ในค่าไล่แค่หนึ่งเองนะ เออ ก็เป็นอะไรที่ ดีมากๆเลยนะครับ สำหรับใครที่เล่นสายแบบว่าเป็นสาย monster นะ เราก็เสกเสกเสกใช่ไหม เราก็จะมีโอกาสที่จะได้การ์ดที่สามารถเสกในมานา เอ็ม พี แค่หนึ่งเองครับ ก็ถือว่า เผื่อมีโอกาสติดครับเนี่ยครับก็เป็นจุดฟาร์มที่ดีนะบอกเลยว่าเป็นจุดฟาร์มที่ดีก็คือสามารถเล่นได้เรื่อยๆครับก็ฟาร์มไปได้เรื่อยๆเลยนะหรือว่าจะไปป่าอีกฝั่งหนึ่งก็ได้แต่ว่ามันก็อาจจะมีความโหดมากกว่านี้ครับเราก็จะต้องทำการเก็บเลเวลหรือว่าอัพการ์ดให้สูงๆกว่านี้ครับเรามาดูในส่วนของ shop กันนะในส่วน shop เนี่ยตอนนี้ก็จะมีการขายการ์ดอันนี้ไม่รู้ว่าเหมือนกันทุกคนหรือเปล่าครับเป็นการ์ดระดับสูงนะเออสายวอนมอครับมันก็เย้ายวนซะเหลือเกินนะเออตอนแรกก็คิดอยู่เอาไงดีว่าหกเก้าเก้า เรามาเปิดกุญแจเล่นก่อนแล้วกัน หกเก้าเก้านี่ก็คือเอ่อก็ตีสักประมาณเจ็ดร้อยนั่นแหละกำลังคิดอยู่นะครับว่าถ้า ซื้อหกเก้าเก้าอืมจะดีไหม กำลังคิดอยู่นะครับคิดอยู่คิดอยู่อืม ถ้าเกิดว่ามันน่าสนใจนะ แล้วเราก็สามารถที่จะทำการซื้อการ์ดตรงนี้ได้ด้วยนะมันจะมีการ กด random ตลอดเลยนะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับก็ลองคำนวณดูว่า สายเติมหรือสายฟรีแต่สายฟรีก็เล่นได้นะก็คือเรื่อยๆอาจจะช้าหน่อยหรืออาจจะไม่ได้การ์ดอย่างที่ควรครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยใจมันเรียกร้องหกเก้าเก้าแต่คิดก่อนนะครับ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างสูงอยู่เนาะโอเคครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ